ค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องอิมอิมนะคะ วันนี้นะคะแล้วก็จะมารีวิวมังงะดาบพิฆาตอสูรกับ Pop It กันนะคะ ก่อนแรกเรามารีวิว Pop It ก่อนค่ะ นี่นะคะเป็น Pop It เก่าที่เราลงไปนะคะแต่เราได้ซื้อใหม่มาแล้วค่ะ มาดูกันนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นลูกตัวเขียวๆนะคะ ก็จำชื่อไม่ได้นะคะ เป็นตัวน่ารักมากเลย กดฝั่งนี้จะไม่มีเสียงนะคะ นี่เดี๋ยวกดให้ดูนะคะ มันจะเด้งออกนิดนึงนะคะ นี่นะคะ นี่แล้วก็เป็น Pop It Among Us นะคะ นี่นะคะก็จะเสียงป๊อปเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปก็จะเป็น Pop It Among Us อีกแล้วนะคะ แต่คนละสีแล้วก็ขนาดเล็กลงค่ะ จะเปรียบเทียบกันได้นะคะว่าขนาดนะคะมันเล็กลงมากเลยนะคะ เปรียบเทียบให้ดูค่ะ นี่คืออันใหญ่นะคะ เป็นสีรุ้งนะคะ อันเล็กจะมีม่วงชมพูฟ้านะคะ นี่ค่ะ จะเล็กนะคะ อย่างที่เราคิดนะคะ ต่อไปนะคะเป็นเออ เป็น เป็นตุ๊กตานะคะ ที่มันเป็นหัวเหลี่ยมๆเหมือน Minecraft เนาะ ต่อไปเราจะมารีวิวมังงะดาบพิฆาตอสูรกันค่ะ อันนี้นะคะเราซื้อเล่มที่สิบเอ็ดมานะคะ ก็ข้างในมันก็จะเป็นมังงะแบบนี้นะคะ แต่เราจะขอไม่สปอยนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นเล่มที่สิบเก้าค่ะ เราไม่ได้ซื้อเป็นตอนนะคะ เราซื้อเป็นแบบเอาไว้สะสมไว้ก่อนค่ะ แล้วค่อยอ่านทีละตอนนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แต่เราไม่อยากสปอยนะคะ จะสังเกตนะคะว่าอันนี้นะคะ ก็จะเป็นบังงะนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นบังงะนะคะ แต่มันเป็นคนละตอนกันค่ะ อย่างเช่นตอนนี้มันตอนการกระพือปีกของผีเสื้อนะคะ แต่ส่วนตอนนี้นะคะ เป็นตอนต่อสู้ตะลุมบอลนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตอนที่ยี่สิบสองค่ะ เป็นโชคชะตาเวียนมาบรรจบนะคะ นี่ค่ะเราซื้อมานะคะ แล้วแล้วมันจะมีตอนพิเศษให้ด้วยค่ะ ชื่อว่าการเวลาผ่านผ่านเหล่าชีวิตที่ทั้งสองประกายนะคะ ตอนที่ยี่สิบสามนะคะ เรานะคะก็จะไม่ขอสปอยนะคะ เพราะว่าเรานะคะไม่อยากให้แบบคนดูแบบ เดี๋ยวคนดูจะบอกว่าพี่หนูรู้แล้วพี่ไม่ต้องสปอย ก็ขอโทษด้วยนะคะสำหรับที่สปอยนิดนึงเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะจบคลิปนะคะ เราก็จะมาแล้วก็ถ้าเกิดมีคนถามว่า พี่คะพี่คะหนังสือมังงะเล่มนี้นะคะ ซื้อมาจากไหน มังงะนะคะ อันนี้นะคะซื้อได้ที่ร้านทั่วไปค่ะ แต่เราจะซื้อในเออห้างนะคะ เป็นห้างนะคะ แบบออนไลน์ก็ได้นะคะ แต่ออนไลน์มันจะส่งช้าไปนะคะ แล้วส่วน Pop It ก็ซื้อมาจากห้างเหมือนกันนะคะ แต่เรานะคะ แต่ก็สามารถแบบสั่งตอนอื่นได้เนาะ สั่งแบบพวกแบบ Pop It ลายอื่นได้นะคะ สั่ง Shopee ก็ได้นะคะสำหรับใครที่แบบไม่อยากออกไปข้างนอกกลัวโควิดนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เอ๊ะ ก่อนที่จะจบคลิปนะคะ แล้วก็มีคำถามจากยายบะนะคะ หรือไม่ หรือก็คือดาบพิฆาตอสูรนะคะ หนึ่งทันจิโร่ใช้กี่ปานนะคะ ก็คอมเมนต์กันเลยนะคะ ว่าทันจิโร่ใช้กี่ปานนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาจริงๆแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ